งานทำบุญบ้านบริการอาหารถวายพระ และเลี้ยงแขกด้วยอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ หมู่บ้านทานตะวัน ซอยมิตรไมตรี 16 บางเมือง สมุทรปราการ งานสำคัญของคุณอย่าปล่อยให้แขกของคุณต้องทนอาหารที่มีแต่ผัก มีแต่น้ำ อาหารรสชาติไม่อร่อย เรื่องเหล่านี้จะไม่สามารถแก้ไขได้ที่หน้างานครับ แต่เรื่องเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณใช้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่กับพ่อครัวแมว อาหารรสชาติอร่อยพ่อครัวแมวคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี ในถาดอาหารไซส์บิ๊กบึ้มนี้ผมรับประกันว่าทุกคนที่มางานจะได้ทานอาหารอร่อยๆของพ่อครัวแมว เจ้าภาพไม่ต้องกลัวเสียหน้าเรื่องรสชาติ เจ้าภาพไม่ต้องกลัวปริมาณอาหารไม่เพียงพอ ไม่ต้องวุ่นวายให้เหนื่อยครับ ผมพ่อครัวแมวดูแลให้กับลูกค้าเหมือนเป็นงานของตัวเอง ทีมงานของผม 100% ตั้งใจทำงานดูแลลูกค้าบริการเป็นอย่างดี ไม่ต้องกลัวพนักงานจะไปทะเลาะกับแขก เพราะทุกคนคือพี่น้องของผมตั้งใจจัดเรียงดูแลเรื่องอาหารของลูกค้ากันเป็นอย่างดี จนทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากคนสมุทรปราการเป็นส่วนใหญ่ คิวงานไม่ต้องพูดถึงครับ ยาวมากครับ แค่ลูกค้าประจำก็จองกันล่วงหน้า 2-3 เดือนแล้ว และนี่ก็คือความมั่นใจของพวกเราที่จะทำให้งานของคุณเต็มอิ่มไปกับความอร่อยและรอยยิ้ม จัดงานสำคัญทั้งทีเลือกพ่อครัวแมวให้ดูแลอาหารได้เลยครับ ติดต่อคุยกับผมพ่อครัวแมวได้โดยตรง ไม่ต้องผ่านเซลล์ ไม่ต้องเสียค่านายหน้า คุยกับเจ้าของร้านดีกว่าครับ รับผิดชอบได้ทุกเรื่อง ติดต่อผมได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ